สวัสดีค่ะ วันนี้น้องวินเทจมาทำบุญที่วัดนะคะอ่าคนเยอะมากเลยค่ะ
เอาตาน่ะ ตาน่ะ
เห็นไหมคะ วันนี้น้องวินเทจมาทำบุญนะคะ ดูดู
สาธุโน
อ่ะบอกเพื่อนๆนี้เรามาทำอะไรที่นี่
เราไม่ดูเป็ด
เราไปดูเปรตกันด้วยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพากันไปดูเปรต แต่ว่าตอนนี้เราเรารับพรก่อนนะคะ เพื่อนๆคะ น้องวินเทจกำลังจะไหว้รับพรนะคะ น้องวินเทจมาวัดทำบุญ อ่ะยกมือให้เพื่อนๆดูหน่อย ไม่ใช่ ยกมือพนมมือลูกพนมมือไหว้พระ ไหว้พระให้เพื่อนๆดูนี่นะคะ ต้องไหว้พระแบบนี้ ไหว้อ่ะยกดีๆ ยกดีๆ ยกดีๆก่อน ยกดีๆ ยกให้เพื่อนๆดูสิ โอเค
ปลาตัวนั้นใหญ่จังเลยอ่ะ
ไหว้ เอาไหว้ให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวแม่จะพาไปดูเปรตแล้วครับ แต่ถ้าเปรตไม่มีเราไปดูวัวกันดีไหมคะ ครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาดูว่าน้องวินเทจจะไปดูอะไรกันนะคะ ว่าเปรตหรือเป็นวัวนะคะ อันนี้สี่ขามะหมา น้องวินเทจกลัวมากเลยค่ะเพื่อนๆ หมาตัวนี้ที่มันอยู่ใน กล้องตรงนี้นะคะ เป็นหมาที่น่ารักมากเลย แต่น้องวินเทจเป็นหมากลัวหมาเหรอลูก ใช่ไหมคะ อ๋อ อ่า พนมมือขึ้นนะคะเรามาทำบุญวันนี้นะคะเป็นประเพณีของอีสานก็คือบุญข้าวสากแมนบอ
มาตัวอ้วน มาดูมาตัวอ้วน มามาตรงเป็ดด้วย
นี่นะคะ น้องวินเทจเตรียมน้ำมากรวดด้วย เอาน้ำมาถวายด้วยนะคะ ดูน้องหมาหมาสี่ขานั่งเฝ้าน้องวินเทจสิคะเพื่อนๆ น่ารักมากเลย เดี๋ยวน้องวินเทจจะพาไปดูหมาหมาสี่ขาแล้วก็วัวสี่ขาด้วยใช่ไหมครับ
เป็ดสีขา
โอเคค่ะ ไปดูที่ไหน
ดูที่นี่
มีเปรตไหม โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
เป็ดสองตัว
จ้า น้องวินเทจจะไปดูอะไรนะครับ
เป็ด
โอเค ไปดูสิคะว่ามีเปรตหรือเปล่า อ่ะเดินตามหมาม่ามา เสียงอะไรที่ดังอยู่ตอนนี้ลูก เสียงอะไรเอ่ย นี่ไง
เป็ด
เสียงฆ้องนะคะ เป็น เป็นประเพณีอีสานที่เรียกว่าบุญข้าวสาก แต่ประเพณีไทยเขาเรียกว่าอะไรอะนะ เดี๋ยวต้องไปค้นหามาตอบคำถามให้ละ คนเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องวินเทจก็จะกลับแล้ว แต่ก่อนที่น้องวินเทจจะกลับ น้องวินเทจบอกว่าน้องวินเทจจะไปดูอะไรนะครับ
เป็ด
โอเค เดินตามแม่มา
ตรงนี้
อ๋อโอเค โอเค อัปเดตอยู่ตรงไหนนะ อยากเห็นจังเลย
ประจำใจดี
อยู่ตรงไหน
ของใครของมันนะครับ
อ่าเดินไปดูเดินไปดู
ญาติของใครของมัน นะครับ
เร็วๆไปดูเปรตกัน
เจดีย์ที่อัฐิไว้นะครับเอาไป
สวัสดีครับยายก่อน สวัสดีคร
แล้วก็บัอกชื่อนามสกุลนะครับ
บ สามขวบค่ะ ไปแล้ว แต่ก็เอาการบ้านมาทำเอา
น่าไปดูเป็ดกัน
เมื่อผู้เป็นญาติหรือว่าเป็นลูกเป็นหลาน
อยู่บ้านเราเนี่ยค่ะที่ศูนย์เห็นไหม มีวัวไหม
มันอยู่ไกลๆตัวนู้นอ่ะ
แม่ว่าเปรตไม่มีหรอกมีแต่วัว
มันมีอยู่
เห็นไหม อาตีเห็นวัวไหมนู่น โอ้วัวเยอะเลย ไหนน้องวินเทจเข้าไปดูสิว่าวัวมันจะกลัวน้องวินเทจไหม
เราไปสีมัว
มันกลัวไหมลูก ตอนนี้วินเทจกำลังจะดูวัว น้องวินเทจไม่เจอเปรตเลยอ่ะเพื่อนๆ อืมเอายังไงดีนะ แต่ว่าน้องวินเทจเห็นไซเรนไหม มีไซเรนไหมมองหาไซเรนดิ อันนี้ก็คือวัดนะคะกำลังจะสร้างน่าจะเสร็จนะคะ ไหนคะ ไหนพญานาคน้องวินเทจ โอ้โหวินเทจบอกว่ามีพญานาคด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มีพญานาคเหมือนน้องวินเทจพูดจริงๆเลย น้องวินเทจดูซิวัวมันมีกี่ตัวนับหน่อย
หนึ่ง
สอง
สองสามสี่ห้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว
หกเจ็ด ลูกมันมีด้วยอ่ะ
มีแปดตัวมีลูกด้วยเหรอลูก โอ้โห ดูสิคะ วันนี้เขา
หนูอยากก็ไปดูวัวน่ะ
มาทำบุญที่วัดนะคะ
ก็ไปดูมาม่า
ดูนะคะ ตอนนี้เป็นประเพณีอะไรนะ เขากำลังจะ เขาเรียกว่าย้ายข้าวสากใช่ไหม
อยากไปดูวัวน่ะ
ต่างจุดนะคะ เขาก็จะ เรียกภูตผีปีศาจดวงวิญญาณนะคะ เป็นประเพณีที่ เรียกบรรพบุรุษที่ เสียไปแล้วนะคะ เรียกมา
ให้โดน
สัมภเวสีดวงวิญญาณทุกพระองค์นะคะ บรรพบุรุษของแต่ละคนที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ เขาก็จะไปเรียกมากินนะคะ
อยากไปดูมัวตัวเล็กน่ะ
มันก็จะเหมือนในวิดีโอเลยนะคะ
อยากไปดูมัวตัวเล็กน่ะ
เวลาเรากรวดน้ำก็จะมีเหมือนมือดำๆมากิน
อยากไปดูหนูอยากขี่มัวน่ะ
อาตีเคยเห็นมือดำๆไหม เวลาเรากรวดน้ำอ่ะ มือดำๆมันจะมาเกาะตรงที่เรากรวดน้ำลง
มันตากล้วย
ต่อไปนี้นะคะ
มา
น้องวินเทจออกจากวัดมาแล้ว ดูวัวเสร็จแล้วนะคะ น้องวินเทจบอกว่า
ไปดูมัว
น้องวินเทจจะไปซื้อวัว แม่จะพาน้องวินเทจไปตามหาวัวหาควายก่อน
ควาย
แต่ก่อนที่เราจะไปหาวัวหาควาย
กอไก
คุณครูเขาโทรมาบอกว่าให้น้องวินเทจไปเอาอะไรนะครับ
่ ควาย
No คุณครูบอกให้น้องวินเทจไปเอาอะไรคุณครูอ่ะ
กำบ้าน
ใช
เบี้ย่วเบี้ยว
เราเราไปเอาการบ้านเสร็จแล้ว
เอา
เราก็จะไปซื้ออะไรนะครับ
มัว
ไปซื้อวัวไปเลี้ยงกัน
เอาควาย
เอาควายด้วย น้องวินเทจชอบ น้องวินเทจจะเอา
เอากระควาย
เอาแต่ควายใช่ไหม แล้วไม่เอาวัวเหรอ
เอาวันกับกอควาย
เหรอคะ โอเค ตอนนี้นะคะ น้องวินเทจก็ถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะคะ โรงเรียนของน้องวินเทจเป็นโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ เขาอ่า
หนูอยากลงไปด้วยอ่ะ
มีการบ้านด้วยน้องวินเทจก็ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆน้องวินเทจก็เอาการบ้านมาส่งด้วยนะคะ
เอา
ตอนนี้เราก็จะไปรับ
คุณครูต้องไป
เขาบอกว่ามีเงินด้วย ค่านมมีมีนมให้ด้วย แล้วก็มีค่าอาหารด้วยใช่ไหมลูก
หนูอยากเอานมนมโรงเรียนอ่ะ
อันนี้ที่ทำการอบตก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้กัน โอ้ตีแม่เข้าผิดทางหรือเปล่าคะเนี่ย เขาไม่ให้เข้าหน้าโรงเรียนเขาให้เข้าข้างโรงเรียนนะคะ ตอนนี้กำลังจะมาแล้วนะคะ แม่พาน้องวินเทจซิ่งเหรอคะ ไม่ไม่ได้ซิ่งค่ะ แม่จอดเฉยๆ โอเค ตรงนี้นะคะเป็นที่เป็นที่รับอ่าของเด็กๆนะคะเก้าโมงเขาบอกนะคะ เรามารับ แต่ทำไมไม่เห็นคุณครูเลยอ๋อแสดงว่าคุณครูเขาอยู่ข้างหลัง โอ้ยเราต้องเดินเข้าไปนู่นอีกใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะไปเอาการบ้านมาให้น้องวินเทจก่อน
บิ๊กไปด้วย
โอเค น้องวินเทจไปด้วยไหมคะ
ไป
ไปก็ต้องใส่ทำยังไง ถ้าก่อนที่เราจะไปเจอครู โอ้ใส่แมสเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใส่อย่างนี้เลยลูก ใส่ใหม่ แมสเออ อ้าวคุณครูเขารอแล้ววัวก็จะไปซื้ออีก จะไปซื้อวัวกันอีก อ๊บ เออ เอาใส่ข้างนั้นใส่ เอาหูนั้นใส่ เอาใส่หูนั้นด้วย ใส่หูนั้นครับ
กอควาย
คอควายใส่ได้หรือยังลูก
ใช้ได้แล้วจะต้องกิน
โอเคค่ะ เสร็จแล้วไปใส่รองเท้านะคะ
ใส่หมวกแล้ว
โอเคค่ะน้องวินเทจไปเอาการบ้านก่อนนะคะ
ใส่หมวกด้วย
เพื่อนๆค่ะใส่หมวกด้วยเร็วๆอ่ะเงยหน้าขึ้นเงยหน้ามองหน่อยเงยหน้ามองหน่อย
ใส่หมวกด้วยครับ ใส่หมวกไปให้คุณครูดู
เห็นอะไรนะ เห็นแต่ลูกตา โอเคค่ะ บ๊ายบาย บอกเพื่อนๆก่อน
อยากกินเลยนี่ลูกกระตา
จ้า เดี๋ยวน้องวินเทจนะคะ ไปเอาการบ้านมาให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่คือการวงกลม น้องวินเทจกำลังวงกลมตามจุดปะอยู่นะคะ เก่งมากเลย น้องวินเทจเลือกที่จะวงกลมจุดปะ วงกลมใหญ่ก่อนเพื่อนใช่ไหมครับ อ่า น้องวินเทจไม่ต้องอยากลูกขีดขึ้นไปเลย อ่า ไปเรื่อยๆลูกลากไปเรื่อยๆเลยครับ ลากไปเลย อย่าไปอยากอย่างนั้นนี่ลูก อ่า ลากตรงไป โอ้ เขาเก่งที่สุดแล้วเนี่ย สุดยอด ต่อไปจะเอาวงไหนดีครับ
วงกลมหมา
โอเค
วมที่มาก่อน
ค่ะค่ะค่ะ เอาวงพี่ม้าก่อน
แม่อ้อนได้แล้ว
แม่อ้นใหญ่กว่าเพื่อนเลยเหรอลูก เก่งมาก แล้วของหนูล่ะคะ
เล็กหน่อย
อืม อ่า เอาระวงกลมน้องวินเทจตามแม่
ตรงนี้